ฟาร์มนี้เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่มีความอันตรายเป็นอันดับต้นๆ โดยปกติช่วงปลายปีของทุกๆปีเราก็จะบินไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อซื้อปลาคาร์ฟเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการซื้อ เพราะว่าเกษตรกรเพาะปลาคาร์ฟที่ประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะลากปลาจากบ่อดินมาอยู่ในโชว์รูมหรือว่า greenhouse เพื่อมาขายให้กับลูกค้าทั่วโลก และตอนนี้เราอยู่กันที่มารุเซ KOI ฟาร์มคือผมให้นิยามฟาร์มนี้ว่าเป็นตลาดปลาคาร์ฟ feel แบบคลองถมเลยนะครับปลาเยอะแบบเยอะมากๆ ถ้าไม่เชื่อทุกคนลองดู คือฟาร์มนี้เนี่ยต้องใช้สายตาระดับหนึ่งเลย เพราะในกลุ่มแบบนี้แหละจะมีตัวสวยๆหลุดมาบ้าง คือเราก็เข้าใจเกษตรกรญี่ปุ่นเนาะ คือพอปลามันเยอะจัดคัดทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเก็บไว้เยอะๆเลยละกัน ซึ่งลูกค้าต้องเป็นคนกำหนดว่าอยากได้ปลาสายพันธุ์ไหนงบประมาณเท่าไหร่ จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ คือผมไม่อยากตักปลามั่วๆซั่วๆขึ้นมาถ่ายแล้วค่อยเสนอลูกค้าไง เพราะบางทีในมุมมองเจ้าของฟาร์มมีลูกค้ามาตักปลาเราแต่สุดท้ายไม่ซื้อ มันก็เสียเวลาเขาเปล่าๆ และปลาแต่ละตัวเนี่ยใช่ว่าจะถูกๆนะครับสำหรับฟาร์มนี้ต้องบอกว่าดูจนตาลายเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาปลาจากฟาร์มนี้ผมแนะนำเป็นปลาสายพันธุ์คาราชิ เบนิกอย ชากอย คาโบโตะ หรือพวกปลาแปลกๆ ฟาร์มนี้จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ และที่บอกว่าอันตรายคือตัวบ่อเขานะครับ ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆ ตอนเขาทำบ่อน่าจะไม่ได้คิดเผื่อทางเดินทำให้ตอนสร้างเสร็จมีแต่บ่อไม่มีทางเดิน คือด้วยความที่เวลาเราจะไปเลือกปลา มันต้องไปมองใกล้ๆไง ซึ่งก็ต้องค่อยๆเลาะเดินไปตามขอบบ่อนี่แหละ และที่เสี่ยงเลยคือถ้าเราตกลงไปแล้วดันลงผิดท่ามีเจ็บแน่นอน หรือถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรแต่ปลาเขาดันป่วยก็อาจจะซวยได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมรอออเดอร์จากทุกๆท่านอยู่นะครับ ท่านไหนกำลังมองหาปลาคาร์ฟก็สามารถออเดอร์มาที่เราได้เลยนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกท่านเปิดใจให้เราเป็นคนคัดเลือกปลาให้ เพราะว่าคุณจะได้ปลาที่สวยในระยะยาวแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปฟาร์มไหนฝากทุกๆคนกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจปลาคาร์ฟก็สามารถติดต่อเข้ามาใน ไลน์ แอด SALA KOI ได้เลยนะครับ